ความสัมพันธ์ที่มันเหนียวแน่นของนักเรียนเนี่ยค่ะนักเรียนเก่าทั้งหลายเนี่ยมันมีบทบาทเป็นเพื่อต่อการพัฒนาสังคมในปัจจุบันนะคะ
ครับผมคือต้องเข้าใจว่ามหาวิทยาลัยเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่นะครับ
ค่ะ
และเป็นโรงเรียนในหนึ่งที่ว่าเป็นชื่อของพระมหากษัตริย์นะครับ
อืม
ซึ่งใช้นามปากกาของหลอฮอกเนี่ยเป็นโรงเรียนแห่งแรกว่าจริงๆแล้วในเครือข่ายของหลอฮอกมันมีถึงห้าโรงแต่ว่ามหานี่ใช้นามปากกาของของฐานอันนี้ความสำคัญ
ค่ะ
เมื่อเรามองว่าเราได้ชื่อโรงเรียนซึ่งเป็นของกษัตริย์เพราะนั้นนักเรียนมหาวิทยาลัยนี้ส่วนใหญ่เราต้องการให้ให้เป็นคนดีนะครับเพราะว่าได้สืบทอดเจตนารมณ์อย่างที่ว่าพระทานพลเอกเปรมนะครับซึ่งเป็นนักเรียนเก่าอาวุโสของมหาท่านมองว่าเราต้องสอนให้เป็นคนดีมากกว่าเป็นคนเก่งท่านบอกว่าคนดีถ้าอยู่ในคนดีแต่ถ้าหากว่าคนเก่งถ้าเป็นคนไม่ดีทำให้ประเทศชาติเสียหายได้นี่คือ
อืม ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
เป็นอมตะที่ที่ป๋าได้พูดไว้ดังนั้นความเป็นลูกของมหาวชิรุนะครับเราเลยพยายามทำตัวปฏิบัติให้ดีให้เป็นตัวอย่างของประเทศท่านจะเห็นว่าความเป็นมหาของเราถ้าหากว่าจบตัวอย่างเช่นจบมหาท่านหนึ่งท่านเทียนชัย
ค่ะ ค่ะ
ผู้จัดการใหญ่กรุงไทยสมัยนั้นท่านบอกว่าท่านจบมหาเสร็จนั่งเรือไปเทประเทศอังกฤษไปเรียนต่ออังกฤษนั่งเรือสามเดือน
อืม
ค่ะ
นั่นคือความเป็นมหาแรกๆนะที่เข้าพยายามท่านเชิญชัยศรีวิจิตรนะครับเนี่ย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าผมเคยไปนั่งคุยนั่งฟังทั้งเกนั่งลาว่าพอจบมหาเสร็จ พอดีลูกคนรวยนะแต่ว่าทางเรือคนไฟจากท่าเรือ ไปถึงอังกฤษสามเดือนใช้เวลาพอหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้กลับมาพัฒนาใช่ไหมแบงก์กรุงไทยยุค
ค่ะ
อ
ท่านเทียนชัยเนี่ยื
ม
ก็มีความเจริญก้าวหน้าหันตัวอย่างนอกเหนือจากว่าพระอาจารย์พลเอกเปรมเป็นนายกนะเป็นรัฐบุรุษอันนี้เรายกไหว้นาทีตั้งแล้วเหมือนกันผู้กับเจ้าวอนบอกว่านะนั่นเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วแล้วอีกหลายๆฐานซึ่งประสบความสำเร็จเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งยกตัวอย่างนิดนึงท่านปลัดกระทรวงคนปัจจุบันปลัดกระทรวงพม
ค่ะ
ค่ะ
ท่านก็เป็นนักเรียนเก่ามหาซึ่งประวัติ
อืม
อืม
ของท่านก็ค่อนข้างลำบาก
ค่ะ
ปันซ้ำรอเป็นยามนะครับจนสุดท้ายท่านไต่เต้าถึงเป็นปลัดกระทรวงได้นี่เห็น
ค่ะ
อืม
ว่าความเป็นมหาวชิรุของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็อยากที่จะ สร้าง นอกจากสร้างตัวเองแล้วสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอย่างมหาศาลนี่คือความผูกพันแล้วในส่วนมหาวชิรุเองเรามีนโยบายว่า
ค่ะ
เราจะรุ่นพี่รุ่นน้องหลักกันจริงๆแล้วถ้าหากว่าชาวมหาจะรู้ว่ามหาจะมีซ่องรุ่นคือถ้าเรียนก่อนรุ่นพี่แต่ละรุ่นน้องนี่เรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชื่อซื้อแบบนั้น
อ่า
ซื้อแบบนั้น
แต่ว่ารุ่นที่เรียนอ่ะอีกเรื่องนึงแต่ความผูกพันที่ว่าถ้าจำจากมหาคือมีซ่องรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ค่ะ อื
ครับ
นี่
มนะคะ
นอกจากรายชื่อที่ท่าน ปรีชาได้เอ่ยถึงเนี่ยทางสามท่านที่นั่งอยู่ก็คือสร้างชื่อเสียงแล้วก็ทำคุณ
นี่ไม่ใช่
อืม
ประโยชน์ให้กับพื้นที่เป็นคนดีเป็นคนเก่งที่สำคัญเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินอย่างคำที่ป๋าบอกนั่นเอง
ตัวแผ่นคุณแผ่นดิน ถูกต้องครับ ครับ
ค่ะฟังแล้วก็มาหาจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม